ที่กรรมการและก็เลขาธิการนะคะมูลนิธิอุทกพัฒน์ในพระบรมราชูปถัมภ์เข้าร่วมประชุมและก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้การจัดการทรัพยากรน้ำชุมชนตามแนวพระราชดำริลุ่มน้ำปราจีนบุรีค่ะ ดรรยนต์จิตดอนกรรมการและเลขาธิการมูลนิธิอุทกพัฒน์ในพระบรมราชูปถัมภ์และดรรอยบุญรัศมีเทศกรรมการและรองเลขาธิการมูลนิธิอุทกพัฒน์ได้เข้าร่วมประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้การจัดการทรัพยากรน้ำชุมชนตามแนวพระราชดำริลุ่มน้ำปราจีนบุรีโดยมีนายสมฤกษ์บัวใหญ่รองผู้ราชการจังหวัดปราจีนบุรีให้การต้อนรับที่องค์การบริหารส่วนตำบลดงขี้เหล็กอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีโดยมีประชาชนตัวแทนหมู่บ้านหน่วยงานราชการจากจังหวัดปราจีนบุรีและสระแก้วเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ด้วยจากนั้นคณะได้ลงพื้นที่บริเวณบ้านคลองเรือหมู่สิบเอ็ดตำบลดงขี้เหล็กเพื่อเยี่ยมชมฝายชะลอน้ำที่ชาวบ้านร่วมกันทำขึ้นซึ่งฝายน้ำนี้มีความยาวกว่า ห้าจุดสอง กิโลเมตรและทำให้ชาวบ้านประมาณ สองร้อย ครัวเรือนมีน้ำใช้ในฤดูแล้งและก็กักเก็บน้ำในฤดูฝนซึ่งหลังจากการสร้างฝายและบริหารจัดการทรัพยากรน้ำตามแนวพระราชดำริแล้วทำให้ตำบลดงขี้เหล็กไม่ประสบปัญหาเกี่ยวกับน้ำเลยและยังส่งผลให้น้ำไม่เข้าท่วมอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีอีกด้วยค่ะ ด้านนาย